คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนพูดอะไรก็มีคนตั้งใจฟัง ชอบอยู่ใกล้ รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์นั้นไม่ได้เกิดจากหน้าตาหรือฐานะเสมอไป แต่เกิดจากวิธีการพูดที่ส่งพลังบวก อบอุ่น น่าฟัง และมีความจริงใจ ซึ่งทุกคนสามารถฝึกฝนได้ผ่านจิตวิทยาการสื่อสาร นี่คือ 10 วิธีพูดที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์ขึ้นทันที ใช้ได้จริงทั้งในการทำงาน ความสัมพันธ์ และชีวิตประจำวัน 1. ใช้ชื่อของคนฟังอย่างเป็นธรรมชาติ การเอ่ยชื่อของอีกฝ่ายในระหว่างบทสนทนาเช่น พี่เอดูเหมือนว่า หรือน้องเมย์คิดว่ายังไง เป็นการทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเขาสำคัญ มีตัวตนและได้รับความสนใจ นี่คือเทคนิคพื้นฐานของคนที่รู้จักสร้างเสน่ห์อย่างแนบเนียน 2. พูดให้คนฟังรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง คำพูดที่ชื่นชมอย่างจริงใจ หรือสะท้อนคุณค่าในตัวอีกฝ่าย เช่น เราชอบมุมคิดของคุณนะ หรือสิ่งที่คุณทำมันมีความหมายมากเลย ทำให้คนฟังรู้สึกดีกับตัวเอง และแน่นอนเขาจะชอบคุณมากขึ้นแบบไม่รู้ตัว 3. เล่าเรื่องราวด้วยความรู้สึก คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พูดเยอะ แต่เป็นคนที่พูดแล้วจับใจ เพราะเขาเล่าเรื่องด้วยอารมณ์ รู้จักใส่ความรู้สึกเข้าไป เช่น วันนั้นเราดีใจจนแทบน้ำตาไหล หรือตอนนั้นเรากลัวมากเลย แต่สุดท้าย วิธีนี้จะทำให้คนฟังรู้สึกเชื่อมโยงทางใจ และเห็นเป็นความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ 4. ตั้งคำถามที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณใส่ใจ แทนที่จะถามว่ากินข้าวหรือยัง ลองถามว่า วันนี้เหนื่อยไหม งานยุ่งหรือเปล่า หรือเราสงสัยว่าคุณมองเรื่องนี้ยังไง คำถามแบบนี้สื่อถึงความใส่ใจลึกๆ และกระตุ้นให้เกิดการพูดคุยที่มีความหมาย 5. ไม่รีบขัด พูดให้น้อย ฟังให้มาก คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พูดเก่งอย่างเดียว แต่ต้องเป็นคนฟังเก่งด้วย การพยักหน้า ส่งเสียงตอบรับเบาๆ เช่น อืม เข้าใจเลย จะทำให้คู่สนทนารู้สึกว่า คุณฟังอยู่จริงๆ และเมื่อถึงเวลาที่คุณพูด เสียงของคุณจะมีน้ำหนักมากขึ้น 6. ใช้ถ้อยคำอบอุ่นนุ่มนวล คำพูดที่ว่า ช่วยได้ไหมคะ เราคิดว่าอาจจะเป็นแบบนี้ หรือคุณเก่งจังเลย เป็นคำที่นุ่มนวลและให้เกียรติทำให้คนฟังรู้สึกปลอดภัย ไม่ถูกคุกคาม เสน่ห์ของคำพูดไม่ใช่ความดังหรือแข็งกร้าว แต่คือความอ่อนโยนที่จริงใจ
7. รู้จักหยอกล้อในจังหวะที่เหมาะสม คนที่มีอารมณ์ขันแบบพอดี มักดึงดูดใจคนรอบข้าง การหยอกล้อเล็กๆ เช่น วันนี้ดูเหมือนเจ้านายจะใจดีแปลกๆ นะ หรือถ้าได้กาแฟตอนนี้คงตาสว่างยันพรุ่งนี้ จะทำให้บรรยากาศเบาลง เป็นธรรมชาติ และสร้างความผูกพัน 8. ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองอย่างเปิดเผย ไม่มีใคร perfect และการพูดว่า เราผิดเองนะ ขอโทษจริง ๆ หรือ ตอนนั้นเราคิดน้อยไปหน่อย ไม่ได้ทำให้คุณดูแย่ แต่ตรงกันข้าม มันทำให้คุณดูมีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่และน่าเคารพมากยิ่งขึ้น 9. พูดให้มีกาลเทศะ รู้จักเว้นจังหวะ จังหวะในการพูดสำคัญมาก บางครั้งการเว้นจังหวะสั้นๆ ก่อนพูดสิ่งสำคัญ จะช่วยให้คนฟังรู้สึกถึงน้ำหนักในคำพูดของคุณ เช่น เรารู้ว่ามันไม่ง่ายเลย จังหวะที่ดีทำให้บทสนทนาน่าสนใจและน่าติดตามมากขึ้น 10. ใช้คำพูดสร้างแรงบันดาลใจ คำพูดที่ว่า คุณทำได้แน่นอน เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน หรือ อย่ายอมแพ้นะ เราเชื่อในตัวคุณ เป็นพลังบวกที่ใครๆ ก็อยากได้ยิน และถ้าคุณเป็นคนที่พูดแบบนี้อยู่บ่อยๆ คุณก็จะเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้เสมอ บทส่งท้าย คำพูดเป็นอาวุธที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะทำให้ใครรู้สึกดี รู้สึกเชื่อใจ หรือรู้สึกอยากอยู่ใกล้ หากเราใส่ใจจิตวิทยาการสื่อสารเหล่านี้ แม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน เราก็สามารถเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เก่งหรือโดดเด่นที่สุด แค่เปลี่ยนวิธีพูดให้มีพลังบวก ให้คนรู้สึกดีเมื่ออยู่กับคุณ เท่านี้คุณก็จะกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็ชอบได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องพยายามเลย จำไว้นะครับ คำพูดเล็กๆ น้อยๆ อาจเปลี่ยนทั้งความรู้สึก และความสัมพันธ์ได้ทั้งชีวิต